นั่งศึกษานั่ง ดังตัวตรงดําับต่อไปจะเป็นพิธีมอบตัวเป็นศิษย์นะคะขอเราทั้งหลายได้บูชาพระรัตนตไตรด้วยความเชื่อความมพันธ์ความเรื่องใสแห่งองค์พระรัตนตรยดยการก่าบอาหังสัมมาโดยกรร้องเปล่งไก่ตระรทั้งสัมมา มาสก,กาเรนะดังๆนะคะอิมินาสก,กาเรนะพุทธังบูเชมะพุทธังูเชมะอิมินาสก,กาเรนะธรรมังบูเชมะธมังบูเชมะอิมินาสกาเรนะสังขังปูเชมะ จบนอกน้องพระพุทธเจ้าโดยพร้าะเหตุดังใดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกระตังเอสาหังพันเดสุจิตรั ปารินิพุตตังปีตังพัพวันตังสารนังขัตฉาลาธรรมมันจาสาังขัญจาพุทธมาวะกันดีโนมังสังโฆทาเรตูตัวแทนชาย,ยิเข้าพเ้า ขอรอทั้งหลายอรระนาสิล้เพระกันอย่างใดงมะยังพันเตติสารเนศสาปันจากศิลานิยาจามาทุติยมปิมะยังพันเตติสารเน

รังค <cin> <existence> <cin> ัจชามิสารังค้าฉามิธรรมังสารังขัาฉามิสังฆังสารังข้จชาเมสังฆังสารังาาเมเมยามีพุธังสารังคัาฉาิมเติยมปิพุทธังสารังจฉามาเมเิยามธรรมังสารังคัาฉาิมเติยมปิธรรมังสารังค้าชาเมเมยามีสังฆังสารังค้าฉาิทเติยมปิ สังฆังสารนังคัจฉามิเบโตังสารนังคัจฉามิตาติยมิพุทธังสารนังคัจฉามิตาติมิธรรมังสารนังคัจฉามิตาติยมิธรรมังสารนังคัจฉามิตาตยมิสังฆังสารนังคัจฉามิตาติยมิสังฆังสารนังคัจฉามิ เวรมณีสิกขาปัททังสมาธียาเมตตานาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยาเมตตินาถานาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธียาเมตตาจาจาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยาเมตตาชาจาเวรามณีสิกขาปัตังสมาทียาเมตา โมกษาวาทาเวราเมณีสิกขาปัฏฐาสมาธิยามีสราเมรยม,มัชฌะปมาณตฐานาเวราเมณีสิกขาปัฏฐาสมาธิยามีสุราเมรยมชัชฌะปมาณตฐานาเวราเมณีสิกขาปัฏฐาสมาธิยามปัจี นักศึกษากราสามรอบกันกรากรากราตัวแทนชาเขาประจำทานนี่ลำดับต่อไอเขาบอกว่านัการณ์นิมนต์เระเห็นว่าคุณหลวงพ่อได้กระดาษขบบรรยายเพื่อเป็นแนวทางในการเสริสมสร้างสติปัญญาในยุคป,ปัจจุบันนับนักศึกษาในระดับปริญญาต่า เพื่อการดำเนินชีวิตที่ดีและมั่นคงสืบต่อไปขอ,ของหลักปรัชานนหลวงเจ้าค่ะขอความสวัสดีทา่านิยากรทุกท่านทุกโลกพวกเยาวชนท่านท่านอาจารย์ทุกท่านตลอดถึงนักศึกษาทุกคนที่เข้าสู่โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและคุิคุณภาพในนามดามาพ ้อะกอบการและขอยินดีที่ได้ดีโอการที่มาเปิด